สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AnnII N' Bell ครับ อ่า อี พี นี้เป็น อ่า Land of jail พื้นฐาน อี พี ที่เจ็ดนะครับ ก็ ทอเอ๋ยทอทหารนะครับ ก็ อี พี นี้จะเป็นสอนเรื่อง อ่า อัปเดตทหารนะครับ หรือการสร้างทหารนะครับ ก็ที่เห็นเนาะ ตอนนี้ทหารเวลสูงสุดของผมคือเวลเจ็ดนะครับ แต่ว่าทุกคนก็จะเห็นว่ามีเวลสิบ เวลสิบนี้ได้มาจากเรดาร์นะครับ ก็พอได้มาจากเรดาร์เนาะ เรา คือมันมีส่วนเกินพวกนี้อยู่แล้วนะครับ ก็ ถ้าถามว่าอันเนี้ยได้มาฟรีอะดีไหม จริงๆก็ดีนะ เพราะว่าข้อแรกเลยหนึ่งคือ เราสร้างฐานใหม่นะครับ อยู่ที่สี่ชั่วโมงนะครับ แต่ถ้าเราอัปเดตทหารพวกนี้นะครับ นี่ อย่างอันเนี้ยร้อยหนึ่งอ่า อยู่ที่สี่สิบสี่นาที อันนี้ถ้าสร้างร้อยหนึ่งนะ นี่ร้อยหนึ่งอยู่ที่หนึ่งชั่วโมงนะครับ ซึ่งมันลดระยะเวลาลงไปได้เยอะนะครับ แล้วก็อย่างตัวนี้นะครับ เมื่อกี้มันสี่ร้อยหกสิบใช่ไหมสี่ร้อยหกสิบ สี่ร้อยหกสิบเอ็ดใช่ไหม เนี่ยอยู่ที่หนึ่งชั่วโมงเองครับ อัปเกรดขึ้นนะ เออ ซึ่งแบบ อ่าหกสิบสามเนี่ย คือหนึ่งชั่วโมงกับสี่ชั่วโมงอ่ะ มันแตกต่างกันเยอะเนาะ ทีนี้วิธีที่จะทำให้เราแข็งแกร่งเร็วที่สุดนะครับ คืออัพทหารขึ้นก่อนแล้วค่อยสร้างฐานเพิ่มนะครับ วิธีอัพทหารง่ายๆเลยครับ ก็จิ้มเลย ที่ตัวที่เลเวลที่เราจะอัพนะครับ บางคนอาจจะมีหนึ่งมีสองอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราก็จิ้มแล้วเราก็กดนี่ครับ ลูกศรชี้ขึ้น นะครับ แล้วก็กด เลื่อนขั้นไปเลยครับ นี่มันก็จะวิ่งวิ่งไปนะครับ นี่ สี่สิบสี่นาทีครับ เลื่อนขั้นร้อยตัวนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันครับ แล้วก็ วิธีการทำให้อ่าเราสร้างเร็วขึ้นนะครับ แล้วก็อัพเร็วขึ้นนะ เดี๋ยวนะ ผมขออนุญาตเร่งพวกนี้ก่อน อ่ะ อันนี้ทุกคนจะเห็นว่านี่นะครับ สี่ชั่วโมง สี่สิบเก้า สี่สิบเก้า วินะครับ สี่สิบเก้า นาที สี่สิบเก้า วินะจ๊ะ เราก็จะกดนี่เลยครับ นี่แรงบันดาลใจนะครับ มันให้ สี่สิบแปด ชั่วโมงครั้งหนึ่ง ก็จริงๆมันควรจะต้องใช้คู่กับบัฟอีกตัวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวนะ อยู่ไหนวะ เนี่ยมันจะมีความจุฝึก เนี่ยนะครับ ความจุฝึก แต่ว่าถ้าใช้ตลอดเลยอะผมคิดว่ามันน่าจะ กินทรัพยากรเราเยอะมากนะ เพราะว่ามันสองชั่วโมงมันใช้หกพันนะครับ แล้วก็ถ้าจะให้ใช้อะแนะนำให้ใช้ในพวกกิจนะครับ แต่ถ้ากิจยังไม่มีหรืออะไรอย่างเงี้ย เราก็ ใช้อันนี้แหละนะครับ อันนี้ยังเป็นเร่งก่อสร้างอยู่ นะครับ เรากดจิ้มไปเลยครับ จิ้ม นี่ นี่ครับ เหลือสี่ชั่วโมงสิบห้านาทีครับ ลดลงไปประมาณเท่าไหร่อะ สามสิบสี่นาทีโดยประมาณนะครับ สามสิบสี่นาทีโดยประมาณ นะครับ เราก็กด สร้างไปเลยจ้า นี่ครับ ทุกค่ายนะที่มันลดอะเออ แต่ถ้าใครไม่เร่งก็กดปั๊มเร่งก็ได้นะ อันนี้เป็นเป็นข้อดีของการที่เราจะต้องอัพทหารอะไรอย่างเงี้ยนะครับ หรือสร้างใหม่ก็ได้ นะครับ โอเค ขอจบ อี พี นี้แต่เพียงเท่านี้ครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ